เหรียญโอเค สวยครับผม สวยครับ สวยครับ ชึบ โอเค สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเซียนตอนล้มโต๊ะคนเดิมนะครับผม วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Dancing Fever นะครับ อยู่กับ Kafra แปดแปด เช่นเคย ผมวันนี้ผมจะรุ่งหรือจะร่วงครับเพื่อนๆ มาดูกันครับผม โอเค มาลุยกันเลย ไปครับผม ชึบ ชึบ หือ โห เอ้ย โห เอ้ย ได้อยู่ สวยครับผม เออ ต้องอย่างนี้ดิวะ ได้อยู่ ได้อยู่ครับ เฮ้ย โหขาดอันนึง ชึบ โอเค ได้อยู่ อืม เฮ้ย โห ขาดอันนึงอ่ะเนี่ย ไง ชึบ ชึบ หืม โอเค เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห เสียดาย โอเค โอเค ชึบ มาหน่อย มาหน่อย อ๋อ มาหน่อย มาหน่อย ชึบ โอ้โห ฮัลโหล มาหน่อย เอ้ย ต้องมาแล้ว เอ้ย อู้ เลยไปนิดนึง โอ้โห เสียดาย ไปดูต่อครับ ดูต่อครับ ดูต่อครับ ชึบ มาหน่อย มาหน่อย ชึบ หืม มาหน่อยดี ชึบ โห ขำจริง มาให้ตอนแรกแล้วเงียบแบบนี้ไม่ได้นะ เออ มาหน่อย สวยครับ ต้องให้บ่น ต้องให้บ่น เออ ได้อยู่ สวยครับ สวยครับ เออ นั่นแหละ แจม เอาวะ เออ ได้อยู่ เออ มาอีก มาอีก ขอหน่อย ขอหน่อย ชึบ ได้อยู่ เฮ้ย ได้อยู่ ได้อยู่ ชึบ ชึบ โห เสียดายอ่ะ เฮ้ย โอเค ยังดี ชึบ คิว อ่ะ เออ ได้อยู่ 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 ชึบ ชึบ อื้อหือ นึกว่าจะมา มาหน่อย มาหน่อย ชึบ อื้อหือ ชึบ ฮัลโหล มาหน่อยเพื่อน เออ ชึบ อุ้ย มาหน่อยดิ ชึบ ชึบ หืม โห ชึบ ยังไง โอ้โห เงียบเลย มาหน่อย มาหน่อย เฮ้ย เออ โอเค มาวะ ฟรีสปินวะ มา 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 ชึบ โอ้โห โอ้โห เฮ้ยเจ เออ เอาวะ ได้อยู่ ชึบ เฮ้ย โห ขอจำๆหน่อยดิ มาหน่อย โห จริง โอ้โห เฮ้ย มาให้ฟรีอีก เออ สวย เอาว่ะ ให้ฟรีอีกว่ะ ชึบ มาหน่อย มาหน่อย เขาจำๆหน่อย เฮ้ย เออ โอเค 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 โอเคครับผม ชึบ ขออีก ขออีก เออ ไพ่ ไม่ใช่ไพ่ดิตั๋ว สวยครับ แจม แจม อุ๊ยดูว่าจะให้ฟรีเพิ่มอีก เฮ้ยแจ่มเลยนะ เฮ้ยยังไง เหรียญโอเคสวยครับผม สวยครับสวยครับ ชึบ โอเค โอเคแตกครับผม สวยครับเฮ้ย อีกอืม เฮ้ยแจ่มว่ะแจ่มว่ะ โอเค ได้อยู่ ชึบ เออ เออ แจ่มเลย ได้อยู่เฮ้ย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  โหนึกว่าจะมาอีก เฮ้ยหืม ได้อยู่นะเพื่อนๆได้อยู่นะได้อยู่นะ ชึบ โอเค ไป ชึบ โอเคครับ โอ้น่าจะเป็นอันนี้ ชึบอืม ให้เสียวไส้ตลอดเลยนะ free spin เนี่ย จะมาก็มาอีกก็ได้ไม่ว่ากัน ชึบ ชึบ หืม ยังไง อ๋อไม่มาแล้วเหรอ ไม่มาให้แล้วเหรอเงียบแล้วเหรอ มาหน่อยสิ ชึบ ชึบ โอ้โห เอ้ย มาหน่อยสิมาหน่อยสิ ขอเอ้ยอื้อหือเสียงมา นึกว่าจะมา ชึบ ชึบ ยังไง ยังไงครับ อื้อหือ เฮ้ย ได้อยู่ได้อยู่ โอเค ชึบ ได้อยู่ เฮ้ยมาอีกสักรอบดิ ก็โอเคอยู่ โอเคครับเพื่อนๆ ถ้ายังไงเพื่อนๆชอบใจคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ